สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Nonthakorn Pinthong รหัส หก หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง สาม แปด ศูนย์ วันนี้จะมาทำโจทย์ข้อที่ สองจุดหนึ่งสอง ไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำโจทย์ข้อที่ สองจุดหนึ่งสอง ก็จากโจทย์นะครับสำหรับระบบในรูปข้อ สองจุดหนึ่งสอง จงหาสมการการเคลื่อนที่ในเทอมของเซตาของทรงกระบอกมวล m รัศมี r และหาความถี่ธรรมชาติกำหนดให้รอกมวลเบาและทรงกระบอกกลิ้งโดยไม่มีการไถลนะฮะ ก็อันดับแรกก็ดูรูปนะฮะ รูปเป็นอย่างนี้มีรอกสองอัน และทรงกระบอกรูปนี้กลิ้งโดยเซตานะฮะ ก็ผมได้จำลองการกลิ้งมาโดยวาดภาพเป็นดังนี้นะฮะ ก็การกลิ้งเป็นรูปดังนี้นะฮะ ผมได้จำลองการกลิ้งมา ผมจะมาอธิบายนะฮะ ก็เดี๋ยวผมขยายให้นะฮะก็มันให้ตัวนี้จะเป็นตัวกลิ้งนะฮะ เพราะกลิ้งโดยเซตานี้ โดยกลิ้งจุดศูนย์กลางนะฮะ ก็จะถลายเอ้ย ก็จะกลิ้งโดยระยะ x ดังนี้นะฮะ ก็สปริงตรงนี้ก็จะยืดนะฮะ ตรงนี้เป็นตัว K นะฮะ สปริงตรงนี้ก็จะยืด ดังนั้น ผมจึงวาดโปรไฟล์โอ้ยแป๊บนึงนะ ดังนั้นผมจึงวาดโปรไฟล์ของการกลิ้งนี้ฮะ ก็คือในรูปแบบของการกระจัดนะฮะ อ่า สักครู่นะฮะ อ่า ผมย่อให้นะฮะ โดยปั๊บ อ่า รูปนี้ฮะ อ่า แป๊บนึงนะฮะ ขอจัดหน้ากระดาษก่อนนะฮะ อ่า ก็จะมาอธิบายโปรไฟล์ตรงนี้กันนะ ก็อันดับแรกเราต้องหาจุดหมุนชั่วขณะ ซึ่งจุดหมุนชั่วขณะเนี่ยไม่ใช่จุด G นะฮะ จุดหมุนชั่วขณะของเราเนี่ยจะเป็นจุด C เพราะจะใช้เหมือนจุดที่แตะกับพื้นความเร็วจะเป็นศูนย์ครับ เราจึงใช้จุด C นะฮะ อ่า ส่วนระยะ x ตรงนี้เนี่ย จะเป็นระยะก็คือการกระจัดของจุด G นะฮะ รูปนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์ของการกระจัดนะฮะ ส่วน บนสุดไอ้ตรง สอง เอ็กซ์ เนี่ยฮะ จะมีการกระจัดที่มากกว่าจุด G เป็น สอง เท่านะฮะ อ่า เพราะมันหมุนโดยเซตา เพราะมันเป็น เพราะว่า เอ่อ ที่เขาบอกว่าเป็นการกระจัด ที่ข้างบนเป็น สอง เท่านะฮะ อ่า จะมากกว่า สอง เท่า เนี่ย มันจะหมุนโดยเซตานะฮะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น x ตรงตำแหน่ง G เนี่ย เดี๋ยวผมไปนะ จุดหมุน ผมเขียนแป๊บนึงนะฮะ จุดหมุน ชั่วขณะ คือจุดอะไรฮะ คืออยู่ที่จุด มันจะอยู่ที่จุด C นะฮะ อ่า ส่วนการกระจัดของจุด G เนี่ยฮะ อ่า เรามาดูการกระจัด การกระจัดจุด G เนี่ยฮะ การ อุ้ยแป๊บนึงฮะ การ อุ้ย การกระจัด ของจุด G การกระจัดของจุด G จากตำแหน่งนะฮะ จากตำแหน่ง เป็นอะไรฮะ ก็คือ เป็นระยะ x เป็นระยะ x ใช่ไหมฮะ เป็น เอ่อ เป็น เป็นไง เขียนตรงไหนดีอ๋อ เป็น ระยะอะไรฮะ เป็น x โดย x เนี่ย จะประมาณนะฮะ จะประมาณคือ จะประมาณเป็น r เซตาฮะ อ่า เพราะมัน เพราะมันกลิ้งนะฮะ กลิ้งเหมือน รัศมี กลิ้งโดยเซตาเนี่ยฮะ เขาก็เลยให้ประมาณเป็น r เซตานะฮะ เพราะฉะนั้น x โดยจะประมาณเป็น r เซตานะฮะ อ่า ส่วน สอง อาร์ เนี่ย สอง x เอ้ย โทษทีฮะ สอง x จากโดย เอ่อ จาก สอง x ก็จะเป็นนะฮะ ก็จะเป็น สอง r เซตา อ่า เราเปลี่ยนตัวแปรก่อนนะฮะ ค่อยมาคิดทีหลัง อ่า เปลี่ยนตัวแปรแล้วใช่ไหมก็เราจะมาคิดแล้วฮะ ก็สำหรับสปริงเนี่ย จะมีการเคลื่อนที่ที่จุด ที่จุด D นะฮะ อ่า จุด D อ่า ผมลืมเขียนจุด D ขอโทษนะฮะ จุด D อยู่ตรงนี้ อ่า จะเคลื่อนที่ของจุด D เท่ากับอะไรฮะ มันกลิ้งไปแล้ว ก็คือ สอง x ก็คือ สอง r เซตา อ่า เดี๋ยวผมเขียนใหม่ก่อนนะ ก็คือ การเคลื่อนที่ของจุด D จะเป็น จะเป็นเท่าไหร่ฮะ สอง x ก็คือ สอง r เซตา อ่า สอง r เซตา และตรงจุด B พอรูปนี้กลิ้ง รูปนี้มันก็จะ เออเหมือนหมุนไปด้วยนะฮะ ก็ จุด B โอ้ย ก็จุด B จะหมุนเป็นเท่าไหร่ฮะ จะหมุนเท่ากับ เหมือนหมุน อันนี้หมุนก็เหมือนหมุนไปเท่ากับ r เซตานะฮะ อ่า หมุนไปเท่ากับ r เซตา เพราะฉะนั้น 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 สปริง จึงมีการยืด ทั้งหมด ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ฮะ อันนี้ อันนี้ยืดไป สอง r เซตา อันนี้ยืดไป r เซตา ก็จะเป็น อุ้ย สาม xs ก็คือการยืดนะ เท่ากับ สาม r เซตา อ่า พอเท่านี้นะฮะ เราก็จะมา ดูรูปนี้นะฮะ อ่า อีกรูปหนึ่งที่สร้างไว้ อ่า รูปนี้เราจะเขียนเหมือน free body แค่ แค่ตรงทรงกระบอกที่มันถลาย เอ้ย ที่มันกลิ้งนะฮะ อ่า ผมจะเขียนไว้ดังนี้นะฮะ ก็คือ หนึ่ง อันดับแรก เราจะไม่เอา เอ็ม จี มาเกี่ยวข้องนะฮะ เพราะเป็นการกลิ้ง เราจะไม่ใช้ เอ็ม จี มาเกี่ยวข้อง แต่มันก็ยังคงอยู่นะ แต่ไม่ ไม่ ไม่ใช้ในการคิดนะฮะ อ่า ส่วนการกลิ้ง ต้องมีแรงเสียดทานก็คือ มิว เอ็น แต่เราก็จะไม่นำมาใช้เหมือนกันฮะ เพราะโจทย์ไม่ได้บอกว่าแรงเสียดทาน เอ้ย เสียดทานเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ เราก็จึงไม่นำมาคิดนะฮะ อ่า อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ถลายแสดงว่ามีมิว เอ็น อ่า ไม่ถลายแสดงว่ามีมิว เอ็น แต่เขาไม่ได้ให้มาเราเลยไม่ได้มาคิดนะฮะ อ่า ดังนั้น ผมเลยคิดว่าน่าใช้จุด C อ่า จุด C จุดนี้นะ โทษทีฮะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้จุด C ในการ take เหมือน take โมเมนต์นะฮะ เพราะว่ามีแรงกระทำตรงที่จุด C เยอะนะฮะ สมมุติถ้าเราแตก เอ็ม จี ไปฮะ ก็จะมี เอ็ม จี cos ตรงนี้ก็ เอ็ม จี sin แต่ก็ไม่ แต่ก็ไม่เกี่ยวข้องฮะ แต่เราจะ take ที่จุด C ฮะ ซึ่งจะง่ายกว่า เพราะฉะนั้น เราก็เขียน sigma moment C เท่ากับ I C theta double dot อ่า ในข้อนี้ฮะ เราจะใช้ theta อยู่ในเทอมของ theta ไม่เปลี่ยนแล้วนะฮะ เพราะว่าโจทย์เขาบอกว่าให้อยู่ในเทอมของ theta นะ อ่า เราก็มาเขียนต่อนะฮะ ทำต่อนะฮะ ก็มีอะไรบ้างฮะ ลบ k x รู้จักรูปนี้นะ k x s r เพราะที่เป็นลบเพราะว่าจากการที่เรา take โมเมนต์ที่จุด C นะ อ่า มันจะตรงข้ามกันนะ ก็มันจะเป็นเหมือนโมเมนต์นะฮะ อ่า ก็คือลบ ต่อนะฮะ ก็ลบ k x s สอง r เท่ากับ I G บวก m r กำลังสอง G C theta dot นะฮะ อ่า ส่วน I G ตรงนี้เนี่ย ไอ จี ตรงนี้เป็นของทรงกระบอกใช่ไหมฮะ ของทรงกระบอกก็จะเป็นอะไรฮะ ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง m r กำลังสองอ่า แล้วก็มารวมเลยฮะ อันนี้ก็จะได้เป็นลบสาม k r x s อ่า เท่ากับ s สูงไปหน่อยนะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง m r กำลังสองบวก m r กำลังสอง แล้วก็เซตา double dot นะฮะ อ่า พอรวม รวมพจน์นู้นนะฮะ ก็จะได้เป็น อืม อ๋อ อ๋อนี่ฮะ เราเปลี่ยน xs เลยนี่ จากที่เราหาตรงนี้ฮะ เราหา xs ที่เราหาก็คือจากรูปนี้นะฮะ อ่า มันจะแยกเป็นสองส่วนนะ เพราะฉะนั้นเราแทน xs ไปเลยฮะ ก็จะเป็นลบสาม k r สาม r เซตาฝั่งนี้รวมก็จะเป็นสามส่วนสอง m r กำลังสองเซตา double dot อ่า พอนี้รวมก็จะเป็นลบเก้า k r กำลังสองเซตาเท่ากับสามส่วนสอง m r กำลังสองเซตา double dot นะฮะ อ่า แล้วก็จับย้ายข้างฝั่งนู้นให้ย้ายข้างมาให้เป็นเท่ากับศูนย์นะฮะ ก็จะเป็นสามส่วนสอง m r กำลังสองเซตา double dot บวกเก้า k r กำลังสองเซตาเท่ากับศูนย์อ่า เราได้อันนี้มาใช่ไหมฮะ เราก็จะมาให้เหลือแค่เซตานะฮะ เพราะว่า ให้เหลือแค่เซตา double dot ข้างหน้า เพราะว่าเขาให้หาสมการการเคลื่อนที่ในเทอมของเซตานะฮะ มาแก้สมการก็เอาอะไรไปคูณฮะ ก็คูณด้วยสองส่วน อุ้ย ก็คูณด้วยสองส่วนสาม ก็เอาแค่ข้างหน้าหายนะ ส่วนด้วย m r กำลังสองอ่า คูณเข้าไปเลยนะฮะ ก็จะได้เป็นเซตา double dot บวกกับ r ตัด r ตัด r สองส่วนสาม สาม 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 เก้า สาม สอง หก ก็เป็นหก k ส่วนด้วย m เซตาเท่ากับศูนย์อ่า อันนี้คือคำตอบแรกนะฮะ คำตอบแรก เพราะว่าโจทย์ต้องการหาอะไรฮะ สมการการเคลื่อนที่ในเทอมของเซตาของทรงกระบอก R ก็คือสมการนี้นะฮะ ส่วน ขอให้หาความถี่ธรรมชาติด้วยใช่ไหมฮะ ความถี่ธรรมชาติ เราจะเอาหน้าหน้าเซตามานะฮะ หน้าเซตามา ก็โอเมก้า n อุ้ยไม่สวยฮะ โอเมก้า n จึงเท่ากับ รูท หก เค ส่วนด้วย m อ่า มีหน่วยเป็นเรเดียนต่อวินาทีนะฮะ อ่า ก็ได้มาสองคำตอบตามที่โจทย์ต้องการแล้วนะฮะ อ่า ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ